สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำขนมจีนน้ำยาโคราชกันนะคะ ขนมจีนน้ำยาโคราชที่เราจะทำวันนี้นะคะเราก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะก็จะมีความเข้มข้นของปลาร้านะคะก็จะแตกต่างจากสูตรที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะแต่รับรองความอร่อยนะคะไม่แพ้กันเลยค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะเยอะหน่อยนะคะในการทำน้ำยาขนมจีนโคราชวันนี้นะคะ ตัวแรกเลยค่ะอกไก่สับพอหยาบนะคะ เครื่องในไก่ค่ะ ขาไก่นะคะแล้วก็ปลายปีกค่ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะส่วนปลายปีกนะคะ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็กระชายค่ะ ปลาร้านะคะอันนี้เป็นน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลา เกลือป่นผงปรุงรส ต้นหอมนะคะ กะทินะคะวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะแล้วก็เส้นขนมจีนค่ะ เราก็มาเตรียมต้มน้ำกันค่ะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดนะคะเราก็จะใส่ขาไก่แล้วก็ปลายปีกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องในนะคะ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะคะกระชายค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือป่นค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะต้มจนกว่า ไก่เราจะเปื่อยนะคะขาไก่เราจะเปื่อยนะคะเราก็ให้กลับมาดูอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะขาไก่แล้วก็ปีกไก่เครื่องในนะคะที่เราต้มไว้นะคะใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ปิดไฟค่ะแล้วก็จะเลือกเอาพริก หอมแดงกระเทียมนะคะแล้วก็กระชายนะคะไปโขลกให้ละเอียดค่ะ พริกที่เรานำไปโขลกได้มาแล้วค่ะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนกว่ากะทิจะแห้งนะคะ พริกแกงที่เราผัดไว้ใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ตามด้วย ไก่สับค่ะนำลงไปผัดเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ก็ผัดไปอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็ใส่เครื่องในนะคะ แล้วก็ขาไก่ปลายปีกนะที่เราต้มไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำที่ต้มเครื่องในนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กรองก่อนนะคะ รอให้เดือดอีกรอบนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปอีกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ พอได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ รอจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาโคราชของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ